ครับสวัสดีครับวันนี้หลังจากที่ได้ทำการ balance เซลล์นะครับทำการ balance เซลล์แล้ว แล้วก็แพ็คคืนนะครับแพ็คคืน ในกล่องนะครับ ประมาณนี้แกะดูสักหน่อยนะครับ อันนี้คือที่แพ็คคืนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อ สาย balance นะแล้วก็ใช้ BMS นะครับเดี๋ยวโฟกัสแป๊บหนึ่งBMS กล่องแดงตัวเดิมนะครับ เป็นแบบ Common Pot นะครับ แล้วก็ จะมาทดสอบ ชาร์จนะครับด้วยเจ้าตัว Boost Converter นะครับใช้แรงจ่ายชุด ที่เคยใช้นะครับ เป็นแรงจ่ายไฟกี่โวลต์นะวัดดูก่อน วัดดูก่อนก็ได้ วัดที่จุดต่อ 18 18.4 โวลต์นะครับอันนี้คือแรงจ่ายที่ใช้นะครับ จ่ายให้ Boost Converter นะครับ เพื่อที่จะ ควบคุมทั้ง แรงดันนะครับแล้วก็ กระแสตั้งไว้ที่ 1.5 แอมป์นะครับ แรงดันอยู่ที่ 29 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่ทำการ แกะ battery แพ็คออกมาแล้วก็ทำการ balance ใหม่แล้วนะครับ ผลที่ได้จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะจับกระแส ดูด้วยว่า ชาร์จที่กระแสเท่าไหร่นะครับอันนี้คือแรงดันของ battery แพ็คนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 27.4 โวลต์นะครับลองชาร์จดูเลย กด จ่ายเลยนะครับตอนนี้แรงดันตกลงไป ยังไม่ได้ชาร์จนะครับยังไม่ได้ชาร์จ ชาร์จเข้าไปเลย แตะเข้าไป กระแสไหลอยู่ที่ 1.2 1.7 1.5 นะครับ นี่คือแรงดันที่ โชว์อยู่ที่ booster นะครับกระแสตอนนี้นิ่งแล้ว นะครับอยู่ที่ 1.6869 นะครับแรงดันก็อยู่ที่ 27.6 โวลต์นะครับ รอให้เขาทำการ ชาร์จ ประจุไฟเข้าไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าเราชาร์จด้วยกระแสต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เร่งกระแสชาร์จขึ้นไป ดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อันนี้งดจ่ายก่อนนะครับ 1.5 เพิ่มขึ้นไป สักหน่อยนะครับ อยู่ที่ 3 แอมป์นะครับ แรงดันเท่าเดิม 29 กระแส 3 แอมป์นะครับกดจ่าย แคมมิเตอร์ดับไปละ อันนี้ชาร์จนะครับ ตั้งค่าแป๊บหนึ่ง แรงดันเห็นขึ้นมาที่ 28 โวลต์แล้วนะครับที่ 28 โวลต์แล้ว ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับเพราะตอนนี้ กระแสนะครับเราตั้งไว้ที่ 3 แอมป์นะครับแต่ตอนนี้โชว์อยู่ที่ 2.8 นะครับ ที่แคมมิเตอร์โชว์ที่ 3 แอมป์ แรงดันของ battery อยู่ที่ 28.7 โวลต์แล้วนะครับ เจ้าตัว balance นะครับ เจ้าตัว balance เริ่มทำงานแล้วนะครับ นี่คือกระแสนะครับเดี๋ยวขอดูแรงดันหน่อย 28.9 นะครับ มีการทำงานเป็น ช่วงๆนะครับ บอร์ด balance เริ่มทำงานแล้วนะครับบอร์ด balance เริ่มทำงานแล้ว ที่ติดค้างก็คือบายพาสเต็มที่นะครับเป็นบอร์ด balance 480 มิลลิแอมป์นะครับ ที่จะทำงาน ในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดว่าแรงดันที่ เซลล์ไหนนะครับเกิน 3.6 โวลต์เขาก็จะ ทำการบายพาสผ่านตัวเขานะครับให้ไปไหลผ่านที่ R chip นะครับที่เห็นเป็น ตัวเล็กๆสีดำๆตรงนั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ผู้ประกอบนะครับ battery แพ็คทุกคนน่าจะต้องการนะครับก็คือ แต่ละเซลล์ลองวัดดูลองวัด แรงดันแต่ละเซลล์ดู ถอดออกเลย ครับ วิ่งไล่ระดับกันอย่างนี้นะครับนั่นแสดงว่า battery แต่ละเซลล์นั้น เต็มที่ 3.6 แน่ๆนะครับถ้าอย่างนี้ เพื่อเป็นการล่นระยะเวลานะครับผมได้ทำการชาร์จให้เต็มนะครับแล้วก็ทำการ discharge ออกด้วยเจ้าตัว dummy load นะครับตัวนี้เพื่อให้เห็นการทำงานว่าเมื่อเขา ทำงานนะครับ จะเป็นไปในลักษณะไหน อันนี้วัดแรงดัน 3.62 นะครับ เซลล์แรก 3.59อันนี้ balance ได้แล้วนะครับทางลักษณะอย่างนี้นะครับ 3.60 อันนี้บอร์ดก็กำลังทำการ balance นะครับ สังเกตที่ไฟกระพริบกระพริบ อันนี้ 3.6 10 นะครับ 3.611 นะครับ 3.593 คือบอร์ดเขาจะทำหน้าที่ balance ไม่ให้เกินที่ 3.6 นะครับ อันนี้ได้ 3.59 นะครับ 3.59 3.603 นะครับ นี่คือ ผลที่ได้นะครับ ความคุ้มค่าที่ได้จากการ rebalance นะครับ battery ที่เคยทำการแพ็คไปแล้วนะครับ เขาก็จะเต็มที่ เซลล์ละ 3.6 โวลต์จริงๆนะครับวัดแรงดันรวมให้ดูหน่อย ตรงนี้นะครับ ที่ขั้วบวกลบเลยเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับที่เดี๋ยวนะ เอาที่สะดวก 28.76 นะครับ 28.76 อันนี้เป็นการวัดแรงดันรวมนะครับของ battery แพ็คโอเค ได้ประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้คือติดบอร์ด balance ช่วยนะครับ ในกรณีที่ เราติด BMS แล้วBMS balance ไม่ทันนะครับถ้าเกิดมีกรณีใดกรณีหนึ่งที่ เซลล์เขาแรงดันโด่งขึ้นมา เราก็จะใช้เจ้าตัว balance ที่ติดเพิ่มเข้าไปนี้ช่วยทำการ balance นะครับ เป็นบอร์ด balance 480 มิลลิแอมนะครับที่หลายๆท่านเรียกว่า บอร์ด balance แดงนะครับ แต่ถ้าใครมีที่บอร์ด balance ที่สามารถ balance กระแสได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปก็จะเป็นผลดีก็คือเขาจะทำการ balance ได้เร็วขึ้นนะครับในกรณีที่ เราชาร์จนะครับด้วยกระแสสูงๆชาร์จด้วยกระแสสูงๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะสำหรับท่านที่ ยังไม่ได้ทำการ balance นะครับตอนนี้ยังพอมีเวลานะครับเพื่อให้ชาร์จ ไฟเข้าไปใน battery ได้เต็มที่นะครับแล้วก็ใช้งานเขาได้เต็มที่ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ